ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับบีบิวอีกเช่นเคยนะคะ ในช่อง Aquabbiew นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะบีบิวก็จะมา reaction ร่างทรงหรือ The Medium นะคะ ตัวอย่างที่ สอง นั่นเองค่ะ ซึ่งหนังเรื่องนี้นะคะก็จะไปฉายที่แรกในเกาหลีก่อนนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่จะไป reaction บีบิวขอกราบอภัยนะคะ ขอโทษกับลูกเพจทุกคน ลูกช่องทุกคนด้วยนะคะ ที่แปลคำว่า The Medium ผิดความหมายนั่นเองค่ะ ซึ่งจริงๆ ความหมายที่ถูกต้องของ The Medium นะคะ ก็แปลว่าร่างทรงตรงตัวเลยนั่นเองค่ะ มีความหมายเดียวกันกับคำว่าชาแมนเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณลูกเพจและลูกช่องทุกคนนะคะ ที่คอมเมนต์เข้ามาบอกกันว่าเออบีบิวแปลผิดพลาดนะคะ ยังไงก็ต้องขอโทษแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนด้วยนะคะ ยังไงก็ไป reaction ตัวอย่างที่สองร่างทรงกันเลยดีกว่าค่ะ สาม สอง หนึ่ง gdh Production in Associate with กับผู้กำกับเกาหลีนะคะ ภาคอีสานประเทศไทย ย่าบาหยัน คืออะไรอ่ะ โอ้โห เขาถ่ายออกแนวสารคดีสุดๆอ่ะ นี่ไงจากโปรดิวเซอร์นาฮงจินนะคะ
ตระกูลป้า เป็นร่างทรงของย่าบาหยันมาหลายชั่วอายุคนมาก
ร่างทรงเหรอ หนูว่ามันไร้สาระ
อืม
หนูว่ามันไม่มีจริงอะอยู่ดีก็แบบลำ
ผู้กำกับบรรจงที่
ย่าบาหยันจะเลือกเฉพาะผู้หญิงเท่านั้นที่มาเป็นร่างของท่าน
ชัตเตอร์นะคะ ต้องเป็นผู้หญิงด้วยนะ หึ เฮ้ย
มิง ช่วงนี้มีได้ยินเสียงใครมาเรียกมั่งหรือเปล่า แล้วมีเผลอไปตอบรับบ้างไหม
ฮะ
เอ้า
แต่ถ้าหากว่ายาอยากมาเข่ามาเทียมมันอีหลี มึงเสียจังใดเอา หูแม่นบอกว่ามันคืออหยัง
อุ้ย
สภาพอีมิงตอนนี้นะ ก็คืออย่างกับรถที่เสียบกุญแจคาไว้ไผสิขับไปไสก็ได้
แล้วเป็นหยังมันคือต้องเป็นไอ้มิ่ง
ทุกอย่างมันถูกกำหนดไว้แล้ว
โอ้ย อย่างลอยเลยอะ วันนี้ฉากเดิมนะคะ ปักธูปกลับหัว อ้าว
มึงเป็นไผ
มึงก็ลองทายดูสิ
จะรู้ไหมล่ะ จะลองทายดูสิ เฮ้ย มันดูแล้วว่าอึดอัดเหมือนเดิมเลยอะ เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว มีอะไรอีกไหมเนี่ย Oh my god ได้เหรอ มันยืนจ้องอยู่ โอ้ย คือแบบด้วย ความที่เขานะคะใช้ เอ่อ มุมกล้องแบบกล้องวงจรปิดอะ มันเลยทำให้เราต้องแบบมองหาเว้ยว่าแบบว่าอะไรอยู่ตรงไหนอะ ซึ่งบีบิวไม่เห็น ซึ่งครั้งเนี้ยไม่ได้มาแบบแอบๆนะ มาแม่งเต็มๆเลย มายืนจ้องอย่างเงี้ย คือมันน่ากลัว คือมันเป็นการยืนจ้องแบบ เหมือน เหมือนนั่งยองๆ แต่ไม่ยองเว้ย ก็คือแบบ เออ มันน่า มันหลอนน่ะ แต่อันนี้ถามนะ เรารู้สึกว่ามัน มันคนดูมันมีการเตรียมตัวมาค่อนข้างดีเว้ย มันเลยไม่ ไม่รู้สึกว่ามันจะแบบ น่ากลัวขนาดนั้น แต่เราจะได้เห็นพิธีกรรมก็คล้ายๆกันเหมือนกับ เอ่อ ตัวอย่างที่แล้วนะคะ ว่า เออ มันดูมีทรงประมาณแบบ ทำเกี่ยวกับไสยศาสตร์ เกี่ยวกับคุณไสย มี เอ่อ อะไรพวงๆที่มันเหมือนใบตองอยู่ อยู่ในตู้เสื้อผ้า แล้วก็มีการปักธูปกลับหัวเหมือนกับอันรอบที่แล้วนะคะ เหมือนแบบท้าทายอะไรทำนองนี้ แล้วก็มีการแบบอ้วกออกมาแบบไสยศาสตร์ อันนี้บีบิวลองหาในอินเทอร์เน็ตดูนะคะ คำว่าย่าบาหยันเนี่ย หรือที่มาของย่าบาหยันเนี่ยยังไม่แน่ชัดนะคะ อาจจะเป็นตัวละครสมมุติจากในเรื่องก็ได้ ซึ่งอันเนี้ยบีบิวก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไรนะคะ แต่ก็คือร่างทรงปกติทั่วไปแหละค่ะ ของ ของคนเราที่เหมือนนับถือเจ้าแม่อย่างเช่นร่างทรงจุดๆๆอย่างเงี้ย อย่างย่าบาหยันก็อาจจะเป็น เทพหรือจะเป็นดวงวิญญาณที่ทางอีสานเขานับถือนะคะ ซึ่งในเรื่องนี้มิ้งนะคะ น่าจะเป็นลูกสาวของคุณ ร่างทรงของคุณย่าบาหยันเนี่ยแหละค่ะ ที่เป็นคุณ คุณป้าผมสั้นๆน่ะเนาะ ที่เป็นร่างทรงใส่หม้อห้อมสีฟ้าเนี่ย เขาไม่เชื่อแล้วเขาลบหลู่ พอหลังจากที่เขาลบหลู่เขาแบบว่า เอ้ย ร่างทรงแม่งไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย เขาก็ถูกแบบเหมือนอะไรไม่รู้สิงสู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เรื่องราวจะเป็นอย่างไรไม่รู้ แต่ที่รู้ๆนะคะ ก็คือหนังเรื่องนี้นะคะ ผู้กำกับเนี่ยเขาใช้เวลากว่าหนึ่งปีเต็มนะคะ ในการรวบรวมเกี่ยวกับความรู้หรือเกี่ยวกับประสบการณ์สำหรับร่างทรงเนี่ยนะคะ กว่า สามสิบ คนเนี่ยที่เขาได้นั่งสัมภาษณ์ได้นั่งเก็บเลฟหรืออะไรพวกนี้เอามาใช้ในหนังเรื่องนี้นะคะ หนึ่งปีเต็มๆด้วยกันนะคะ บีบิวก็อยากเห็นเหมือนกันค่ะว่าหนังเรื่องนี้จริงๆแล้ว มันจะดูหลอนดูหลอกคนดูแบบในตัวอย่างหรือเปล่านะคะ บอกตรงๆว่าคาดหวังไว้สูงมากสำหรับทั้งทีเซอร์ใดๆ แล้วก็ยังมีผู้กำกับนาฮงจินนะคะ ที่เคยกำกำเรียบ ที่เคยกำกับหนังผีมาอย่างโชกโชนนะคะ ก็มาร่วมเป็นโปรดิวเซอร์ด้วย แล้วอีกอย่างหนึ่งเป็นพี่ผู้กำกับนะคะ จากเรื่องชัตเตอร์กดติดวิญญาณหลอนอย่างเงี้ยเธอ คือฉันก็คาดหวังสูงมาก เพราะว่าทุกวันเนี้ยเวลาปวดคอปวดบ่าปวดไหล่ก็คือจะรู้สึกเอ้ยมีใครขี่คอกูอยู่หรือเปล่าวะอะไรอย่างนี้นะคะ ยังไงก็บีบิวขอจบ reaction ตัวอย่างร่างทรงหรือ The Medium เอาไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดแชร์ด้วย แล้วก็มีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัวอย่างที่สองของร่างทรงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับบีบิวรู้สึกว่าตัวอย่างเนี้ย ไม่ได้เผยเนื้อหาอะไรมากมาย แต่เราได้รู้แล้วแหละว่ามิ้งเนี่ยมีความเชื่อเกี่ยวกับร่างทรงแบบไหน แล้วทำไมอะไรถึงทำให้มิ้งมาเป็นแบบนี้ได้ทำนองนี้เนาะถามว่าน่ากลัวไหมก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่เพราะว่ามันมีซีนที่เขาเรียกว่าอะไรซีนเก่าๆจากตัวอย่างที่แล้วอะค่อนข้างเยอะอยู่พอสมควร แต่ฉากสุดท้ายเรียกว่าตบได้ดีนะกับการที่นั่งแล้วแบบ ก้มหน้าดูอย่างเงี้ย มันมันจิตอะมันไม่ มันไม่ใช่วิญญาณปกติทั่วไปมันดูจิตจิตเยบอกไม่ถูกเหมือนกันนะคะอะยังไงก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ มาตามคำขอแล้วนะคะทุกคน